ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับ ผมต้องขอบคุณ FC ทุกท่านที่เช่าบูชาพระเครื่องและเหรียญสำคัญ รวมทั้งวัตถุมงคลของช่องเราทุกๆรายการ ขอ FC ทุกท่านประสบความสำเร็จโชคดีร่ำรวยเงินทอง รับปีใหม่ที่จะถึงอีกไม่กี่ชั่วโมงนี้นะครับ ผมให้ชมเหรียญสำคัญของหลวงพ่อทองวัดลองตองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาปี 63 เหรียญนี้นะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับรูปเหมือนองค์หลวงพ่อทองนะครับ ครึ่งองค์จะได้ข้อความหลวงพ่อทองนะครับ ไม่มีลายกนกอยู่คู่ห่วงด้านบนเป็นห่วงเปิดนะครับ แต่มีเส้นรอบวงรีอยู่ด้านในนะครับพลิกไปให้ชมด้านหลังนั้นประทับอักขระยันต์อยู่ตรงกลางผมไม่เคยเห็นยันนี้เลยนะครับ เป็นยันที่พิเศษสำหรับองค์หลวงพ่อนะครับจากข้อความที่ระลึกงานผูกพัทธสีมาวัดรองตองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาพุทธศักราช 2563 เหรียญนี้จะสร้างด้วยทองฝาบาท FC เห็นเส้นที่เกิดจากร่องรอยการใช้นะครับ เหมือนเส้นสายฝนที่ขึ้นในเหรียญนะครับ ส่วนผมให้ชมด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับคมชัดมากๆนะครับ และมีจุดที่น่าสังเกตน่าสนใจอยู่หลายจุดเลยนะครับ ถ้า FC ดูดีๆ ดูความคมชัดความลึกของเหรียญแล้วเนี่ยผมไม่ต้องอธิบายเลย ว่าเหรียญนี้สวยงามแท้พิเศษมากขนาดไหน เพราะเป็นเหรียญในท้องถิ่นที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ